เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับ ผมเครถบ้านคุณชวลิตนะครับ วันนี้ผมจะมาส่งมอบรถให้กับพี่เซียสนะครับ เป็น CR-V นะครับ ปี 2018 เดี๋ยว สัมภาษณ์พี่เซียสนิดนึงครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับเต็นท์ชวลิตพี่รู้จักเต็นท์ชวลิตได้ไงฮะโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตอะฮะ
ก็ติดตามพี่เขาจากรายการที่พี่เขาเคยออกอยู่บ้าง
YouTube
YouTube ด้วยทางทีวีอะไรเงี้ยด้วยครับ
TikTok อ๋อแล้วประทับใจเราตรงไหนบ้างครับ
ก็ประทับใจเรื่องการบริการการแนะนำอะไรเงี้ยให้ข้อมูลค่อนข้างดีเลยค่อนข้างละเอียดเลยแล้ว
ครับ ครับ แล้วกับตัวรถเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็เท่าที่สัมผัสดูก็ค่อนข้างโอเคอะครับค่อนข้าง ใช้ได้เลย
ถูกใจนะ
ใช่ถูกใจครับ
ครับผมก็ยังไงก็ขอส่งมอบรถคันนี้ และก็ขอให้พี่เวลาไปไหน เดินทางไปไหนปลอดภัยทุกการเดินทางครับกับรถคันนี้นะครับผม ครับผมแล้วก็ขอให้การงานเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ